สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามารู้จักกันครั้งแรก ผมเรด้า กับ YouTube Channel กินอยู่ดี เรามาติดตามเนื้อหาวันนี้ที่เรด้าได้ไปสถานที่ต่างๆนะครับ ในแต่ละวันนะครับ ตอนแรกนี้มาชมกันเลยครับ เราเริ่มจากไปตรวจโควิดที่อนามัยกันก่อนเลย วัดความดันได้ 106 68 ดีมาก แล้วเราก็ ไปร้านกาแฟของโปรด ร้านอั่งตี่ ชงกาแฟอร่อยมาก บรรยากาศดีมาก เป็นร้านในฝัน อยากมีร้านแบบนี้ มาชมบ้านเรด้ากันบ้างครับ บ้านกินอยู่ดี เราก็มีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารในการดูแลสุขภาพ ทำให้เรามีโอกาสที่เราจะดูแลสุขภาพดี แล้วก็สำคัญต้องออกกำลังกายด้วยนะครับ มาดูกันว่าวันนี้เราจะชง อะไรดื่มกันบ้าง ว้าว สารอาหารดีๆทั้งนั้นเลย ทุกอย่างขาดไม่ได้เลย มาดูแบบเม็ดเม็ดเม็ดกันบ้าง เอ้า ดื่ม French Horn เอามาทำน้ำพุในสวนได้ด้วย อันเนี้ยเรด้าเล่นอยู่นะครับ ร้านกาแฟที่2อันเนี้ยมาหาญาติ มาดูแลสุขภาพให้กับเขาเลย มีเครื่องกรองน้ำดีๆ มี ผลิตภัณฑ์นิวทริไลท์มาบริการดูแลสุขภาพ เจอกันทั้งพ่อทั้งลูกเลยร้านนี้
เอาอะไรมาส่งไหนดูข้างในสิ
มาส่งความสวย ปิดท้ายวันด้วยเค้กวันเกิดวันแม่ด้วย เราโชคดีมากเลยที่ได้รู้จักท่านลิสกับเจท่านมอบเรื่องอิสรภาพครอบครัวความหวังรางวัลให้กับเรา แล้วเราก็เข้าไปดูช็อปแอมเวย์สำนักงานใหญ่ที่บางกะปิ มาเพื่อรับของที่สั่งไว้ แอมเวย์ระบบ ดูแลความสะอาดปลอดภัยจากโควิดดีมากเลย ร้านกาแฟร้านที่ 3 แล้ว ร้านเนี้ยของเราเอง ได้กินของดีแล้วมีตังเหลือเข้ากระเป๋าได้ด้วย ร้านแอมเวย์ใหญ่โตมากเลย ผลิตภัณฑ์ใหม่ดูแลสุขภาพ N by Nutrilite กินได้สนุกได้ ผลิตภัณฑ์นิวทริไลท์อาหารเสริมเยอะมากเลย ที่นี่สำนักงานใหญ่แอมเวย์ เครื่องดื่ม XS และผลิตภัณฑ์ลดราคาสำหรับผู้สมัครใหม่โอ้ลดเยอะมากเลย 15% เนี่ย
ขอบคุณสำหรับการติดตาม vlog ของเรด้ากินอยู่ดีในตอนแรกนี้นะครับ Subscribe กดไลค์แชร์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์กันได้เลยนะครับ แล้วก็ยังติดตามเรด้าได้อีก 2 ช่องทางทั้ง Facebook และก็ IG ขอบคุณครับ